สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ชนิดนี้นะคะถ้าเป็นเมืองไทยนี่น่าจะเหมือนกับดอกดาวเรืองนะ แต่เพื่อนๆจำได้ไหมอันนี้ที่นุชซื้อมาจาก ร้านขายดอกไม้นะคะที่นุชเอามาปลูกลงกระถางแต่ว่านุชยังไม่เคยมาให้ข้อมูล คิดว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะสนใจนะคะเราอาจจะรู้จัก ในชื่อดอกดาวเรืองที่เมืองไทยนะคะแต่ว่า อาจจะไม่ได้เคยฟังข้อมูลนะคะเดี๋ยวนุชขออนุญาตให้ข้อมูลพอสังเขปนะคะ คือดอกไม้ชนิดนี้นะคะจะเหมือนกับ ความงามของ ในข้อมูลนะคะบอกว่า ความงามของดอกไม้ชนิดนี้ได้รับการกล่าวขานว่า เป็นพยานถึงความงามของเทเจติสแห่งอิทรุสกัน เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เป็นไม้ดอกกระชอนมีแหล่งกำเนิดจากเม็กซิโก และก็อเมริกากลาง ส่วนมากจะมีสีเหลือง แล้วก็สีส้ม และสีแดงสนิม สีแดงสนิมที่เขาหมายถึงนี่นุชคิดว่าน่าจะเหมือน อันนี้นะคะ และมีอีกอันหนึ่ง มีใบเล็ก แล้วก็เดี๋ยวเราดูใบประมาณนี้นะคะ มีใบเล็กลำต้นตั้งตรงเป็นพืชที่แข็งแรงปลูกง่าย ไม่ค่อยมีศัตรูพืชมารบกวน อันนี้นุชว่าจริงนะคะเพราะว่าอันนี้ซื้อมาไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ เขาจะออกดอกต่อเนื่องตลอดเลยค่ะ ดอกตุมๆเยอะนะคะเนี่ย กำลังจะออกมาอีก คือออกดอกสลับออกมาเรื่อยๆค่ะพอ อันดอกบานร่วงไปก็อันตุมๆก็บานออกมาแทน นอกจากไม่มี ศัตรูพืชมารบกวนแล้วเนี่ยนะคะกวางยังไม่ชอบกินด้วยค่ะ อันนี้นุชว่าแบบ เลิศมากอะ่ะ คือดอกไม้ทุกชนิดของนุชนี่นะถ้าเวลาตุมๆออกมานะอย่างเช่นดอกทิวลิป กวางมันจะมากินไอ้ตุมๆของดอกไม้ไป ไม่ได้ดูดอกทิวลิป แต่อันนี้นะคะออกมาเท่าไหร่ กวางไม่เคยกินเลยค่ะนุชว่ามันคงจะเหม็นนะคะ ปลูกได้ทั้งในที่มีแดดจัด จนถึงมีร่มเงาในดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสารอาหาร มีหลายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบด้วย เมื่อโตเต็มที่นะคะจะสูงประมาณ 15-75 เซนติเมตรเลยค่ะ เหมาะสำหรับปลูกในกระถาง หรือแปลงดอกไม้ก็ได้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นุชเอามาปลูกในกระถางนะคะ เดี๋ยวนุชจะให้ดู รวมๆภาพเต็มๆนะคะ เดี๋ยวนุชจะมีภาพนิ่งสวยๆท้ายคลิปให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับดอกอันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากับดอกไม้สวยๆอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย เฮโด